สำหรับที่ให้น้ำตัวนี้นะคะ จะช่วยป้องกันฝุ่นและแบคทีเรียได้ดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ไปมีที่ให้น้ำน้องสัตว์เลี้ยงมาแนะนำค่ะ น้องตัวนี้นะคะ เราจะมีทั้งหมด 2 รูปแบบนะคะ แล้วก็มีหลายไซส์ให้พี่ๆเลือกซื้อเลยนะคะสำหรับที่ให้น้ำตัวนี้นะคะ จะช่วยป้องกันฝุ่นและแบคทีเรียได้ดีนะคะ เราจะมี 2 ชิ้นส่วนแยกไปในลักษณะแบบนี้เนาะตัวแรกนะคะจะเป็นฐานใส่น้ำนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ จะเป็นจานลอยนะคะ ซึ่งในจานลอยตัวนี้นะคะ เราสามารถถอดแผ่นซิลิโคนตัวนี้ออกนะคะ เพื่อใส่น้ำเข้าไปในนี้ได้เลยนะคะ แผ่นซิลิโคนตัวนี้นะคะ จะช่วยป้องกันเวลาน้องทานน้ำนะคะ ให้น้ำเนี่ยไม่เปียกขนน้องสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปจะไปให้ทุกคนดูนะคะ ว่าวิธีการใช้งานของน้องเนี่ยเป็นในรูปแบบไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะ เราก็เติมน้ำเข้าไปในฐานนี้นะ จากนั้นนะคะ ให้เราเปิดซิลิโคนในจานลอยนะคะ แล้วก็เติมน้ำให้เต็ม หลังจากเติมน้ำให้เต็มแล้วนะคะ เราก็เอาตัวซิลิโคนปิดให้สนิทนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาจานลอยที่เราใส่น้ำเข้าไปนะคะ ใส่เข้าไปในตัวถ้วยน้ำน้องในลักษณะแบบนี้ได้เลย น้ำก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวปักตะกร้าด้านล่างไว้ให้นะคะ แล้วก็ร้านเรานะคะยังมีสินค้าอีกเยอะแยะมากมายเลย สามารถกดดูที่หน้าโปรไฟล์ได้ค่ะ มีไลฟ์ขายทุกวันเลยนะคะ ใครอยากได้ราคาโปรคุ้มๆก็อย่าลืมมาเจอกันในไลฟ์ได้ทุกวันเลยนะคะ